สวัสดีครับพี่ๆที่กำลังอยากจะหัดสักลายนะครับ ผมมีชุดสักมืออาชีพนะครับ ของช่าง โจโจ้เฟอร์เฟกนะครับเนี่ย ในราคา สองแสนห้าหมื่น วอนนะครับ พร้อมส่งนะครับ ก็จะมีเครื่องเพนสั้นนะครับ แถมสีห้าขวด แล้วก็เป็นหม้อแปลง เอช พี ทู นะครับ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นแบบสักลายนะครับ เดี๋ยวผมแถมไปให้ แบบสักลายนะครับ เนี่ย ส่วนนี้เป็นพวกงานญี่ปุ่น แล้วก็จะมีกระดาษลอกลายนะครับ แล้วก็จะเป็นหนังเทียมนะครับ แล้วก็จะเป็นสีห้าขวดนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดนะครับ ของช่างโจโจ้เพอร์เฟกนะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องนะครับ เป็นเพนสั้นนะครับ แล้วก็แถมสีห้าสีนะครับ จะแถมสีห้าสีเป็นแม่สีนะครับ ก็จะมีหม้อแปลงนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ครบชุดนะครับ เนี่ย แล้วก็จะเป็นถุงมือกับเข็มนะครับ ถุงมือกับเข็ม เข็มเดินเส้นกับเข็มเอ่อลงสีนะครับ แล้วก็จะเป็นจุกใส่สีนะครับ แล้วก็ อ่าสีดำเป็นของไดนามิกนะครับ ไดนามิกเนี่ยฮะ เนี่ยสีดำเป็นของไดนามิก แล้วก็น้ำยาลอกลาย น้ำยาลอกลายเป็นของยี่ห้อนี้ครับ เนี่ยเนี่ยยี่ห้อเนี้ยเนี่ยก็มีแถมแจ็คสายนะครับ ในราคา สองแสนห้าหมื่นวอนนะครับ จะแถมไปให้ทั้งหมดนี้เลย เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองสักให้ดู ส่วนชุดสักเนี่ย ของช่างโจโจ้เพอร์เฟกเนี่ย ลองไปค้นหาดูใน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง test เครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ เครื่องเครื่องเพนสั้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองลงสีให้ดู ไฟ ไฟสามจุดเจ็ดนะครับ ไฟ เห็นไหมครับ น่าจะได้รอบเดียว
เหมือนเครื่องแรกเลย